สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มาทำคลิป ความรักล้วนๆให้กับชาวราศีพฤษภ ดูได้ทั้งแบบไทยทั้งแบบตะวันตกเลยนะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นแบบไทย เป็นแบบตะวันตกฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ ฟ้าได้เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้ว ฝั่งคุณฝั่งเขา energy สลับกันได้นะคะ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ตรงกับชาวราศีพฤษภทุกคนนะ ฟ้าก็จะเขียนหัวข้อไว้อยู่แล้วนะคะว่า มันเกี่ยวกับใครบ้างนะคะนะ ถ้าหัวข้อไม่ตรงกับเราเลยเนาะเราก็ไม่ต้องมาดูนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ตรงกับพฤษภทั้งหมดเนาะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็อาจจะบอกแค่พฤษภกลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีพฤษภ เรามาเริ่มกันเลยเนาะนะคะ ขึ้นมาสามเหรียญเนี่ย แล้วก็ The Death เนี่ยฟ้าว่า คุณกลับมาคุยกันกับคนที่เลิกกันไปนะคะ คนที่จบกันไปแล้ว คนที่เลิกกันไปแล้วเนี่ย ฟ้าว่าได้กลับมาทำงานกันต่อไหม ได้พูดคุยกัน ได้มีการที่จะ ขยับความสัมพันธ์ ตกลงคุยกันนะคะ เรื่อง ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เนาะ เออ นะคะ แบบ เออ มันมีการพูดคุยกัน ตกลงกัน มันมีการวางแผนอนาคตนะคะ นะเพราะว่ามันขึ้นมา The Death อย่างเงี้ย ฟ้าว่าเป็นคนที่จบไปแล้ว นะคะ แต่ว่าตัวคุณเป็นยังไง Page of Wands เนาะ ยังมีความสงสัย หวาดระแวง ไม่เชื่อใจ ไม่ไว้ใจในตัวเขาอยู่นะ นะคะ เพราะว่าการกลับมาคุยกันครั้งเนี้ย มัน มัน โอเค The Sun เกิดขึ้นอะ คุณดีใจแหละนะคะ มันเป็นความสุขแหละ เออ ที่เขากลับมานะ แต่ว่า มันรู้สึกว่าไม่ไว้ใจ ยังไม่เชื่อใจ ยังมีความหวาดระแวงนะคะ ยังมีอะไรที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เนาะนะคะ เออ คุณหรือเขานั่นแหละต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องดูกันอีกนานๆนะคะ คุณจะขอดูเขา ก่อน อาจจะดูเขานานหน่อย จะอยากรู้ รู้จักเขาให้มากกว่านี้ ดูเขาให้ลึกซึ้งอะไรอย่างนี้นะคะ นะ ทั้งที่แบบว่าจริงๆแล้วในใจแล้วก็ ไม่ได้ปล่อยเขาไปเลยนะคะ ก็ยังมีเขาอยู่ในใจอยู่เสมอ นะ แต่มันมีความไม่เชื่อใจ เกิดขึ้น <laughs> เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็คนเคยจบกันไป แล้วก็ห่างกันไป หายกันไป แล้วแบบ กลับมาคุยกัน มันก็มีความระแวงว่า เออ เรายังไปต่อกันได้หรือเปล่า มันจะเป็นอย่างไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ อืม ตัวเขานะคะ ฟ้าว่าดูตัวเขาก็นิ่งด้วย แล้วตัวเขาก็ เออ โอเค take action เขาอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองแหละ King of Wands นะ อ่า อยากที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะคะ มุ่งมั่นหน้าที่การงานพิสูจน์ว่าเขาเออที่จะไปต่อกับคุณนะ อยากที่จะไปต่อต้องพัฒนาหน้าที่การงานของเขาหรืออะไรก็ตามนะคะ นั่นแหละ และตัวเขาก็นิ่ง นิ่ง เหมือนดูดูกันอยู่เนาะ ต่างเนี่ย เหมือนดูดูกันอยู่ เออ คุณก็นิ่ง เขาก็นิ่ง คือไม่ใช่ว่านิ่ง นิ่งแบบนั้นนะ นิ่งแบบว่าจับ ไม่เชิงว่าจับผิดหรอก ก็ นิ่งแบบ สาดสอดส่องกันนะเออ ดูดูพฤติกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ นะ อืม The Sun เกิดขึ้น Chariot เกิดขึ้น คือดีใจแหละในใจของคุณอะเปล่งประกาย มีความสุขมากๆนะคะ ที่เขากลับมาเนาะ นะคะ การที่เขากลับมาเนี่ยมันมีความสุขแหละ มันโอเคนะคะ บางคนอาจจะคบกับต่างชาติ บางคนอาจจะคบคนที่เด็กกว่าก็ได้ นะ นะคะ ราศีพฤศจิกหรือเปล่า วันอาทิตย์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือเปล่า มีนกรกฎพิจิกหรือเปล่านะคะ นั่นแหละเนาะ คุณดีใจนะคะ ที่เขากลับมามีความสุขมากๆเลย ชีวิตตอนนี้โอเค แฮปปี้ มีความสุขนะคะ แต่ยังมีความหวาดระแวงอยู่นิดๆนะนะคะ มาดูฝั่งของเขากัน ขึ้นมาเป็นหนึ่งถ้วย สี่ดาบเหมือนฝั่งของคุณเลย ใช่เขานิ่ง ถึงเขานิ่งนะ เขาเงียบ แต่เขาแบบเหมือน พิจารณาอะไรอยู่นะคะนะ ในใจเขาก็ยัง มีความรู้สึกที่ดีให้คุณอย่างมากมายนั่นแหละค่ะนะ มีความรักมาให้ มีความรักอย่างเต็มเปี่ยมนะ แต่ อาจจะดูนิ่งๆนะคะ อาจจะดูไม่แสดงออกอะไรให้มันมากมายนะคะ ไม่แสดงออก แต่ข้างในนั้นคือ มันเต็มเปี่ยม มันเอ่อล้นนะคะนะ สิ่งที่เขามีให้กับคุณมันเป็น เป็นความรักที่จริงใจบริสุทธิ์ใจนะคะ อยากขอโอกาสและอยากพิสูจน์ตัวเองนะคะ อยากทำอะไรที่มันยุติธรรมสำหรับคุณ อยากทำอะไรที่มันคู่ควรสำหรับคุณ เออ จะพิสูจน์ตัวเองเหมือนเขากลับมาเพื่อที่จะบอกว่า take action ให้เห็นนะ จะไม่พูดมากนะ จะทำให้ดูอะไรอย่างนี้แหละนะคะ จะดูแลอย่างดี จะทำอะไรที่คู่ควรสำหรับคุณนะนะคะ อืม เนาะ พอตั้งแต่ที่หันหลังให้กันไปเนี่ย เลิกกันไปเนี่ย คุณก็อยู่ในใจเขาเสมอแหละ ราชินีถือเหรียญขึ้นมาเป็นใบที่สองฝั่งคุณฝั่งเขา คุณอยู่ในใจเขาเสมอเลย นะคะ คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาเสมอ เป็นคนที่เขายึดมั่น เป็นคนที่เขาจริงจังจริงใจ เป็นคนที่เขา เลือกแล้วนะคะ อยู่ในใจเขาเสมอเลย แม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ มันมีบางอย่างที่เขาก็เออรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจก็ตามนะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้ว และเป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขา อยากดูแลเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นนะคะ มันมีแต่ความจริงจังจริงใจแหละนะ ที่เขาจะมอบให้นะคะ เออ มันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละ คุณอาจจะเป็นคนขี้งอนหรือเปล่า <laughs> เป็นคนขี้งอนเอาแต่ใจหรือเปล่านะ แต่เขาก็รักนะคะ แต่เขาก็เลือกคุณแล้วรักคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม <laughs> นะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันว่า แล้วเดือน อืม มิถุนาพฤศกรกฎาเนาะ เออ กรกฎาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ หากยังไม่ได้กลับมาคุยกันจะได้กลับมาคุยกันนะนะคะ แล้วการกลับมาของเขามันจะทำให้คุณมีความสุขแหละนะคะ เพราะความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั้นมันยังมีคุณเต็มหัวใจนะคะ ยังอยากที่จะขอโอกาสอยากทำสิ่งดีๆเพื่อคุณนะนะคะ อืม เรามาดูกันว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคนทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ห้าเหรียญ ห้าเหรียญขึ้นมา Tower The Sun ขึ้นมาเป็นใบที่สองนะคะ ความรู้สึกที่มันเงียบเหงา รู้สึกไร้ค่าเมื่อไม่มีเธอนะ มันจะเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน <laughs> ดู The Sun ขึ้นมาประกบกันอย่างนี้ อุ้ยฟินนะคะ สวยงามอะไรขนาดนั้นนะ ความสุขนะคะ เออ แม้ว่ามัน มันจะเหนื่อย แม้ว่ามัน มันจะต้องพยายาม อ่า มันจะต้องมีเรื่องที่ต้องมีอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องพยายามกันก็ตาม สามเหรียญขึ้นมาเป็นใบที่สองนะคะ พวกคุณจะตกลงกันได้นะ นะคะ เอา ออกมาหลายใบ พวกคุณจะคุยกันได้ ตกลงกันได้นะคะ มันจะได้ไปต่อนะคะ อุ๊ย สี่ไม้เท้าตกลงเรื่องอะไรกันน่ะ ตกลงเรื่องแต่งงานเหรอ The Sun เกิดขึ้นเนี่ย ห้าไม้เท้า วุ่นวายแน่ๆ มีเรื่องที่ต้องแบบ วุ่นวายในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ เดือดร้อนเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน อ้าว ทำไมอ่ะ ตกลงคุยกันถึงความมั่นคง แต่ว่าก็ไม่ลงรอยกันนะ ระวัง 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 เอาอีกแล้วเนี่ย สี่ถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว ความเอาแต่ใจ ความแบบ เออ ขี้งอนเอาแต่ใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ การขุดคุยเรื่องในอดีตนะ ระวังนะคะ อืม แต่เขาก็ไม่ปล่อยหรอกเนาะ ทุกอย่างมันแบบเขาจะเคลียร์แหละนะ อะไรที่แบบเป็นปัญหาที่มันยังไม่ได้การแก้ไข อะไรที่คุณงอนเขาอยู่เนี่ย อะไรที่ถกเถียงกันนะคะ มันจะได้รับการแก้ไขเนาะ จะมีการแก้ เขาจะกลับมาแก้ไขกลับมาเคลียร์นะคะ คนคนนี้นะคะ ไม่ปล่อยคุณอย่างแน่นอนเนาะ ไม่ปล่อยคุณหรอกค่ะนะ มันจะมีการตกลงคุยกันเนี่ยถึงอนาคตนะคะ ความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ อะไรที่เคยรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งโดดเดี่ยวเนี่ย ทุกอย่างนะ จะจบลงนะคะ The Sun ขึ้นมาเนาะนะคะ ต่อให้เขาต้องพยายามต้องเหนื่อยแค่ไหนนะคะ เขาก็จะพยายามนะ เขาจะสู้นะคะนะ จะสู้เพื่อคุณนะคะ เออ คุณอาจจะแบบ บางอย่างไม่ได้ดั่งใจหรือมีเรื่องราวในอดีตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมีเรื่องที่ต้องถกเถียงกันไม่ค่อยลงรอยกัน มีเรื่องที่ต้องแก้ไขนะคะ มันจะได้รับการแก้ไขแหละนะ อืม อืม ดี จะได้คุยกันถึงเรื่องอนาคตแหละนะคะ แต่ต้องระวังด้วยการที่แบบบางทีไม่ค่อยลงรอยกัน พวกคุณอาจจะเกี่ยวกับคำพูดนะคะ เกี่ยวกับอารมณ์คำพูดเนาะ อืม คุณพยายามเดี๋ยวนี้นะ ฟ้าว่าคุณต้องเป็น King of Pentacles เนี่ยที่แบบนิ่งๆนะคะ ใจเย็นๆ นิ่งๆ นะนะคะ สงบสติอารมณ์อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องแบบนะ เดี๋ยวเขาจะจัดการใจเย็นๆนะคะ จะเอาให้ได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย ระวังเรื่องเรื่องที่ต้องทะเลาะกันนะคะ The Sun เกิดขึ้นสองใบอ่ะ อืม มีความสุขแหละนะนะคะ มีความสุขแหละ เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่แบบ ต้องมีบ้าง ทะเลาะกันไม่พอใจนะคะ Demonstrate Love เขาจะใส่ใจคุณมากขึ้นนะ แล้วก็คุณก็ต้องใส่ใจเขาด้วยนะคะ มองหาอะไรที่แบบเขาชอบนะคะ อืม Find out what is important to those you love and check on it คือแบบดูว่าเขาชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เราก็ไม่ทำนะ เขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ นะคะ มองหาว่า เออ เขาชอบอะไร เราไม่ชอบอะไร เราต้องแก้ไขตรงไหน เราต้องปรับตรงไหน นั่นแหละนะคะ อืม มันถึงจะไปด้วยกันได้นะ จะใส่ใจกันมากขึ้นนะคะ Getting to know each other เนี่ย มันมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะนะคะ นะ จะอยู่ด้วยกันจนแบบแก่เฒ่าถือไม้ยอดทองกระบองยอดเพชรอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเรียนรู้และเข้าใจกันอีกเยอะนะคะ ฟ้าว่าพวกคุณจะเข้าใจกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะ เรียนรู้และเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ใส่ใจกันมากขึ้น อืม ดีงาม ดีงามนะคะ นี่ เขาจะใส่ใจคุณมากขึ้นแหละค่ะ นะ จะดูแลอย่างดีนะคะ <laughs> อะไรที่มันจบลงไปนะ มันจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งนะ มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคะ ชาวราศีพฤษภค่ะ นางฟ้าอยากจะแนะนำอะไร อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณคะ Let your friend help you มีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนได้นะ ปรึกษาคนรู้จัก ปรึกษาเพื่อนนะคะ นะ อย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวนะคะ บางทีเราจะหาทางออกไม่ได้ หรือเขาก็อาจจะให้เพื่อนช่วย หรือในการประสานรอยร้าวนี้ก็ได้นะ นะคะ Express your love การแสดงออกทางความรัก แสดงออกทางความรักกันบ้างนะ นะคะ เนาะ Separation การแยกจาก Soulmate นะ มันฟ้าว่าเนาะ มันจำเป็นต้องแยกจากกันก่อน เพื่อให้ทุกคู่เหมือนรู้คุณค่าของกันและกัน เหมือนรู้ข้อผิดพลาดนะคะ เออ เราผิดอะไร เราต้องแก้ไขตรงไหน อืม เราต้องปรับตรงไหนนะคะ เมื่อกลับมารักกันน่ะ มันจะเป็นคู่ที่ดีนะคะ อุ๊ย romantic feeling เห็นไหม พวกคุณจะดีกันปรับ จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น จะแบบสวีทหวานเนาะนะคะ หลังจากที่ห่างกันไป หลังจากที่จบกันไปเนี่ย กลับมานี่หวานแหววกว่าเดิมนะ รักกันมากกว่าเดิม ใส่ใจกันมากกว่าเดิม เข้าอกเข้าใจกันมากกว่าเดิม เรียนรู้ที่จะพัฒนา รู้ที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง รู้ที่จะแก้ไขนะคะ อืม เนาะ รู้ที่จะ เอ่อ balance อารมณ์ตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เป็นการเปลี่ยนผ่านจริงๆนะนะคะ transformation การ rebirth การเกิดใหม่ การแบบ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนตัวเองก็ได้นะนะคะ เออ การเปลี่ยนตัวเองใหม่ มัน มันดีนะนะคะ ไม่ใช่จบกันไปแล้วกลับมาก็ยังเป็นอะไรเดิมๆ เป็นอะไรที่กลับมาก็ยังนิสัยเหมือนเดิม ยัง ยังเป็นอะไรที่เดิมๆนี่มันก็เนาะ มันก็ต้องจบกันอีกนะคะ แต่คู่ของคุณเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องเรียนรู้กันมากกว่านี้นะคะ แล้วก็จะใส่ใจกันมากขึ้นนะ นะคะ เป็นเนื้อคู่กันนะ เป็นโซเมทกันนะคะ เป็นคู่ที่เคยผูกพันกันมาแล้ว เป็นเนื้อคู่ในอดีตชาตินะคะ หวานแหวว romantic feeling อื ดีกันหวานกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นนะคะ The Sun ขึ้นมาสองใบอะ มีความสุขอย่างแน่นอนสุขสมหวังอย่างแน่นอนนะคะอืม นะ แล้วเขาจะแบบมุ่งมั่นกว่าเดิมอยากดูแลคุณให้ดีอยากใส่ใจคุณมากกว่านี้ เนาะเนี่ยมันเป็นข้อดีนะ <laughs> บางทีเออ น่าจะจบกันไปตั้งนานแล้วนะเนี่ยแต่ตอนที่จบไปอ่ะนี่แหละคนเราน่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเออพอแบบ พอเขาจบกันไปแล้วมันถึงได้รู้ว่าเอ้ยฉันขาดเธอไม่ได้ นะคะห้าเหรียญรู้สึกว่า ฉันขาดเธอไม่ได้เออนะคะนั่นแหละเนาะนะคะก็จะประมาณนั้นนะคะชาว ราศีพฤษภนะคะนะฟ้าขอให้ทุกคนนะคะสุขสมหวังในความรักนะกลับมาครั้งนี้นะคะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าเลยนะคะเรียนรู้เข้าอกเข้าใจกันอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าเลยนะมีความสุขในความรักนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ